สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ที่น่ารักทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนออนไลน์ของคุณครูเรด้าค่ะ แน่นอนนะคะ วันนี้เราพบกันในวิชาสาระภาษาไทยตามสัญญานะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ เราจะต่อเนื่องจากชั่วโมงที่แล้ว ซึ่งชั่วโมงที่แล้วนะคะ เราเรียนอยู่ที่เรื่องของคำควบกล้ำและเป็นคำควบกล้ำอะไรเด็กๆจำได้ไหมคะ ถ้าจำไม่ได้นะคะ เดี๋ยวคุณครูดาราจะบอกนะคะ คำควบกล้ำแท้นั่นเองที่เราเรียนค้างกันอยู่นะคะ ที่เราเรียนผ่านกันมาแล้วนะคะ และเราจะต่อกันที่คำควบกล้ำไม่แท้ในวันนี้นะคะ อย่าไปไหนนะคะ วันนี้ให้จดจ่ออยู่ที่จอของคุณครูดารานะคะ เพื่อที่เราจะไม่พลาดในความรู้ดีๆนั่นเองนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนของคุณครูดารานะคะ ในชั่วโมงวิชาภาษาไทย และวันนี้นะคะ เราจะต่อที่เรื่องของคำควบกล้ำไม่แท้นั่นเองนะคะ ก่อนอื่นนะลูกเรามาดูความหมายก่อนนะคะว่าคำควบกล้ำไม่แท้นี้ มีความหมายว่าอย่างไร คำควบกล้ำไม่แท้นะคะ หมายถึงพยัญชนะที่มีตัวรอควบอยู่ แต่ออกเสียงพยัญชนะ เดี่ยวนะคะ ออกเสียงพยัญชนะ เดี่ยวคือออกเสียงตัวเดียวนะคะ และจะออกเสียงเพียงพยัญชนะที่อยู่ตัวหน้าเท่านั้นนะคะ และคำควบกล้ำไม่แท้นี่ก็ยังแบ่งออกเป็น2ลักษณะด้วยกันนะคะแบ่งออกเป็น2ลักษณะ ค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่า2ลักษณะนั้น เป็นอย่างไรนะคะ ลักษณะที่1นะคะ คือ คำที่มีพยัญชนะตัวหน้า นะพยัญชนะตัวหน้าเป็นตัว จอ ซอ สอ สอ นะคะ และพยัญชนะตัวหลังเป็นตัวรอ แล้วมันออกเสียงยังไงรู้ไหมคะ ออกเสียงเฉพาะพยัญชนะตัวหน้าเท่านั้น อันนี้คือลักษณะที่1เนาะดูตัวอย่างลักษณะที่1ก่อน ตัวอย่างลักษณะที่1นะคะ เช่นคำว่า จริง เห็นไหมคะ เขามาด้วยกันนะคะจอกับรอนี่มาด้วยกัน แต่ไม่ยอมให้รอเรือออกเสียงด้วย ออกเสียงตัวเองตัวเดียวนะคะจอจานนี่ออกเสียงตัวเองตัวเดียวซึ่ง จะสังเกตได้จากคำอ่านนะคะคำอ่านของเขานั่นเองเราไปดูกันนะคะ จริงอ่านว่าจริงเห็นไหมคะเวลาเขียนคำอ่านมาจะมีเฉพาะจอจานนะคะ ตัวต่อไปค่ะ คำว่า ไซ นะคะคำว่าไซ อ่านว่าไซ มาซอกับรอนะคะแต่ไม่ยอมอ่านว่าสไลด์สไลด์ไม่อ่านนะคะ อ่านว่าไซเฉยๆนะคะอย่าไปอ่านว่าสไลด์นะลูกอายเขาใครไปอ่านที่ไหนเนี่ย มันเป็นคำควบกล้ำไม่แท้ นะคะและเป็นลักษณะที่หนึ่งก็คือเขาจะมาด้วยกัน แต่ไม่ยอมให้ตัวหลังออกมา ออกเสียงด้วยออกเสียงตัวข้างหน้าเฉพาะตัวเองคนตัวเดียวนะคะคุณครูชอบเรียกพวกนี้ว่าเพื่อนไม่แท้นะคะเพื่อนไม่จริง โอเคค่ะเราจะต่อนะคะ เสร็จเห็นไหมคะ รอก็ไม่ออกไม่อ่านว่าเสร็จอ่านว่าเสร็จ ต่อไปค่ะ สร้างเสริม สร้างเสริม อ่านว่าสร้างเสริม เศร้า มีใครเศร้าบ้างคะตอนนี้ มีไหมคะ เศร้านะคะเราจะไม่เศร้านะคะตอนนี้เราจะสดชื่นนะคะในการเรียนภาษาไทย อ่านว่า เศร้า ปราศัย อ่านว่า ปราศัย เศรษฐี อ่านว่าเศรษฐี เศรษฐีหมายถึงคนร่ำรวยนะคะ ต่อไป เราจะมาชมลักษณะที่สองนะคะ ลักษณะที่สองนี่ต่างจากลักษณะที่หนึ่งยังไงคะ ตั้งใจดูนะคะ ลักษณะที่สองนี่คือเป็นคำควบที่มีพยัญชนะตัวหน้าเป็นตัว ทอทหารเรานี่แหละค่ะ พยัญชนะตัวหลังเป็นรอ แต่ อะไร แต่ให้ออกเสียง ทอรอเป็นซอ อันนี้หนักเข้าไปใหญ่นะคะ ไม่ยอมให้ใครออกเสียงเลยทอก็ออกเสียงไม่ได้รอก็ออกเสียงไม่ได้นะคะตกลงกันไม่ได้ก็เลยออกเสียงเป็นซอ ออกเสียงเป็นซอไปเลยนะคะ เราจะมาชมตัวอย่างกัน เช่นเห็นไหมคะ ไม่อ่านว่าทราย นะคะทรายและไม่อ่านว่าทาย นะคะ ซึ่งทรายก็คือเหมือนคำควบกล้ำแท้ที่มาด้วยกันและออกเสียงเหมือนกัน แล้วก็อีกคำควบกล้ำหนึ่งนะคะก็คือ เป็นลักษณะที่หนึ่งของคำควบกล้ำไม่แท้ ที่ออกเสียงเฉพาะตัวหน้าไม่ใช่นะคะ อันนี้คือไม่ยอมให้ตัวใดออกเสียง เปลี่ยนเสียงกันไปเลยนะคะเป็นเสียงซอดังนั้นเวลาเขียนคำอ่านนะคะ เราจะอ่านว่าทรายเห็นไหมคะคำอ่านของเขาจะเป็นตัว ซอทันทีนะคะ นี่ตัวซอ อ่านว่าทรายนะคะ ต่อไป มีคำอะไรอีกคะคำว่าทรัพย์ ทรัพย์นะคะ ทรัพย์หมายถึงสิ่งของที่มีค่านะคะ ทราบ ทราบนะคะ รับทราบ แทรก หญิงแย่งหญิงช้าอย่ามาแซงคิวหญิงแทรกหญิงช้าหญิงอย่ามาแซงคิวเห็นไหมคะเวลาเราต่อคิวกันอยู่ มีคนมาแทรกเรานะคะก็คือมีคนมาคั่นกลางเรามาอยู่ข้างหน้า ระหว่างเรากับคนข้างหน้า นะคะ เรียกว่าแทรก ทรง ทรง ทวดทรงองค์เอวพวกนี้นะคะทรุดโทรม ทรุดโทรมบ้านกำลังพังทรุดโทรมนะคะ ที่นอนกำลังทรุดโทรมนะคะเสื้อผ้า กำลังเก่าทรุดโทรมพวกนี้นะคะ อินทรีย์ค่ะ แล้วก็ พุทธา อย่าอ่านพุทธรานะคะ พุทธาพุทธาเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งนะคะ ที่มีสีเขียวๆอร่อยอร่อยนะคะ เอาละ ช่วงต่อไปนะคะเรามาทายดูซิมีคำควบกล้ำแท้ คำควบกล้ำแท้และคำควบกล้ำไม่แท้กี่คำ ไหนเด็กๆลองมองดูสิคะว่ามีคำไหนบ้างที่เป็นคำควบกล้ำแท้เอาคำควบกล้ำแท้ก่อนนะคะ มีไหมคะ คำว่าสร้อยกับควบกล้ำอะไรคะ ควบกล้ำอะไร ควบกล้ำไม่แท้นะคะ ทรัพย์ คำควบกล้ำไม่แท้ในลักษณะที่หนึ่ง นี่น่าสนใจ กลมกลืนเห็นไหมคะออกอและลอใช่ไหมคะกอและลอมาด้วยกันรักกันสามัคคีกันออกเสียงด้วยกันเขาเรียกว่าคำควบกล้ำแท้ต่อไป ตลาด ตลาดใช่ไหมคะ ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ ตลาดไม่ใช่นะคะ อินทรี อินทรีใช่ไหมคะ นี่ทอรอเพิ่งเรียนไปตะกี้นี้นะคะทอรออินทรีเป็นคำควบกล้ำไม่แท้ทอรอเปลี่ยนเสียงเป็นซอนั่นเอง นะคะคำควบกล้ำไม่แท้อินทรี ตวาดใช่ไหมคะ ตวาดก็ไม่ใช่นะคะ ตวาดก็ไม่ใช่ เดี๋ยวเราจะมีโอกาสได้เรียนนะคะว่าทำไมตลาดกับตวาดไม่ใช่ เศร้าเศร้าจังเลยใช่ไหมคะ ไม่ใช่ ปลอดใช่ไหมคะ ปลอด ไม่ใช่ปลอดนะคะไม่ได้อ่านว่าปลอด อ่านว่าปลอดก็คือที่วัดให้นะคะ ใช่ไหมคะ ไม่ใช่นะคะปลอดไม่ใช่ พลัง เขาได้อ่านว่าพลังไหมพลัง ไม่ได้อ่านว่าพลังนะคะอ่านว่าพลัง พลัง ไม่ใช่นะคะพลังก็ไม่ใช่ สร้างใช่ไหม คำควบกล้ำแท้ไม่ใช่นะคะ เกลียว เกลียวเกลียวคำนี้ใช่นะคะกรอมาด้วยกันคลื่น คลื่นเห็นไหมคะออกเสียงด้วยกันใช่นะคะแพรวพอรอ พรอพรอออกเสียงด้วยกันนะคะแพรว พราวแน่นอนถ้าแพรวใช่พราวก็ใช่ ต้นไทรใช่ไหมคะ ต้นไทรเป็นคำควบกล้ำ ใช่คำควบกล้ำเป็นคำควบกล้ำไม่แท้อ่ะวงเอาก่อนทีนี้วงเอาคำควบกล้ำไม่แท้สร้อยใช่ไหมคะ ใช่เป็นคำควบกล้ำไม่แท้นะคะซับใช่ไหมคะ ใช่เป็นคำควบกล้ำไม่แท้ แล้วก็คำอะไรอีกคะเศร้าเลยลืมมา วงเอาเขานะเดี๋ยวเขาจะเศร้านะคะสร้างโอเค เสร็จแล้วค่ะใครตอบถูกต้องหมดคะ ยอดเยี่ยมเก่งมากค่ะถ้าใครถูกต้องมาหมดเก่งมากนะคะ ต่อไป เดี๋ยวเรามาสรุปด้วยกันนะคะว่าวันนี้ เราเรียนเรื่องคำควบกล้ำไม่แท้ และมีอยู่สองลักษณะนะคะลักษณะที่หนึ่ง นี่ คำที่มีพยัญชนะตัวหน้าเป็นตัวจอซอสอสอพยัญชนะตัวหลังเป็นรอออกเสียงเฉพาะพยัญชนะตัวหน้าเช่นคำว่าจริงไซเศรษฐีสร้อย ลักษณะที่สองนะคะเป็นคำควบกล้ำที่พยัญชนะตัวหน้าเป็นตัวทอทหาร ตัวหลังเป็นตัวรอให้ออกเสียงเป็นสอเช่นคำว่าทรงทรายสุดโทมพุทธา แล้วก็ซับนั่นเองนะคะ เอาละ ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงสุดท้ายของเราแล้วนะคะ คือช่วงมอบหมายงานของเรานะคะให้นักเรียนคัดคำควบกล้ำนะคะ คำควบกล้ำที่เป็นคำควบกล้ำไม่แท้เลือกมา20คำแล้วก็คัดลงใน สมุดงานนะคะครึ่งบรรทัดให้สวยงามนะคะคัดครึ่งบรรทัดให้สวยงามเลย เชื่อว่าเด็กๆทุกคนนะคะ จะได้รับความรู้วันนี้นะคะในเรื่องของคำควบกล้ำไม่แท้อย่างแน่นอนนะคะและอย่าลืมนะคะไปทำการบ้าน อย่างอะไรคะคุณครูสอนแล้ว <laughs> อย่างมีความสุขและสนุกสนานนะคะเพราะว่าเราจะได้ไม่เหงานะคะเราจะได้มีอะไรทำ ไม่เครียดไม่เหงานะคะมีการบ้านคัดตัวหนังสือสวยๆมาอวดคุณครูเรด้านะคะให้เป็นกำลังใจคุณครูเรด้าในการที่คุณครูเรด้าจะสอนในชั่วโมงถัดไปนะคะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะคุณครูเรด้าขอกล่าวคำว่าบ๊ายบายสวัสดีค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ
ดีค่ะนักเรียน วันนี้ครูมาสอนคำควบกล้ำนะคะ
จะทำยังไงดีนะ
อ๋อ
แวบเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าควบกล้ำเป็นเช่นไร หรือเรียกอีกอย่างอักษรประสมนั่นไง จงจำเอาไว้มีสองประเภทนั่นนะ ควบแท้นั้นมีพยัญชนะตัวควบเป็นรอลวอดังเช่นคลับคล้ายกวัดแกว่งคร่ำครวญนั่นหนอจะไม่ยากเลยล้วนเป็นควบแท้แน่ใจ ควบไม่แท้ไม่ได้อ่านออกเสียงเสียงรอรอรอให้ได้ยิน แต่ออกเสียงดังคำตัวอย่างนี้ว่า ท่านเศรษฐีมีทรัพย์ร่างกายสุดโทรมแสนเศร้า เป็นเรื่องจริงนั้นใสไม่ได้เสแสร้งจำไว้ให้ดี คำควบกล้ำนั้นมีทั้งแท้ไม่แท้แค่นี้ ฝากไว้กับเธอนะขอควรระวังการออกเสียงโอ้โอ้โอย ควบแท้นั้นมีพยัญชนะตัวควบเป็นรอละวอดังเช่นคลับคล้ายกวัดแกว่งคร่ำครวญนั่นหนอจะไม่ยากเลยล้วนเป็นควบแท้แน่ใจ ควบไม่แท้ไม่ได้อ่านออกเสียงเสียงรอรอรอให้ได้ยิน แต่ออกเสียงดังคำตัวอย่างนี้ว่า ท่านเศรษฐีมีทรัพย์ร่างกายสุดโทรมแสนเศร้า เป็นเรื่องจริงนั้นใสไม่ได้เสแสร้งจำไว้ให้ดี คำควบกล้ำนั้นมีทั้งแท้ไม่แท้ แค่นี้ ฝากไว้กับเธอนะขอควรระวัง การออกเสียงโอ้โอ้โอย